สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะที่ Starbeauty Brighton นะคะ เดี๋ยววันนี้ Star จะมาวิเคราะห์เส้นผมแล้วก็สีผมนะคะ มาวิเคราะห์เส้นผมแล้วก็สีผมสำหรับการที่ทำไฮไลท์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทำไฮไลท์แบบเป็นช่อๆด้านหน้าหรือว่า money piece นะคะ เทคนิคแต่ละคนก็จะต่างกันนะคะ ส่วนเทคนิคของ Star นะคะ ก็คือวิธีจับช่อด้านหน้านะคะเป็นไฮไลท์จับมาเป็นช่อแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะจับแบบเป็น section เป็น weave ก็ได้นะคะ เป็นช่อๆก็ได้นะคะ แล้วก็สีที่ใช้นะคะ ในภาพเดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ หรือว่าสีฟันบุหรี่นะคะ วิธีผสมก็มีหลายแบบเช่นเดียวกันนะคะ แต่ของสตาร์จะมีสีที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าใช้สีโทนเนอร์นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องฟอกตรงด้านหน้านะคะ ฟอกหรือว่ากัดสีผมนะคะ ด้วยไฮโดรเจน 9% นะคะ กับผง bleach นะคะ แล้วก็ด้านหลังใช้สีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีดำนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ หลังจากที่เราฟอกได้สีผมระดับ 10 แล้วนะคะ เราก็จะเอาเขา ไปล้าง แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็มาโทนนะคะ กับสีฟันบุหรี่หรือว่าแม่สีเทานะคะ ฟอกระดับ 10 ให้ออกเหลืองนะคะ ถ้าติดส้มมันก็จะออกเขียวนะคะ ออกเป็นเขียวหม่นนะคะ ถ้าฟอกไป ให้สว่างระดับ 10 หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวสีถ้าเป็นสีกึ่งถาวรนะคะ ก็ให้ใช้เบอร์ 911 ผสมกับสีเทานะคะ แม่สีเทา แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี 911 นะคะ ก็ให้เลือกใช้สีแบบ ตัวที่เป็น โทนเนอร์นะคะ เป็นโทนเนอร์สี gray นะคะ ก็จะออกมาลักษณะขายประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ลุคนี้นะคะ ก็สามารถที่จะลองทำดูได้เนาะ นี่ก็คือการที่สตาร์มองจากรูปภาพนะคะ แล้วก็ว่าวิธีการทำยังไงด้วย ตัวเองนะคะ ทำสีผมด้วยตัวเอง เลือกใช้สีแบบไหนนะคะ ก็ลองทำดูได้ สีก็จะออกมาใกล้เคียงมากๆนะคะ แต่ละคนเส้นผมเม็ดสีด้านไหนก็จะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสีที่ได้ก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเป๊ะอย่างนี้ แต่เทคนิคการทำก็จะแบ่งช่อผมด้านหน้านะคะ แล้วก็มาทำเอามา แบ่งแล้วก็ใส่ฟอยล์นะคะ จะได้ไม่ไปเปื้อนช่ออื่นๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีตามรูปแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูเทคนิคที่ให้ไปแล้วค่ะว่าสีที่เราจะทำเองแล้วทำสีด้านหน้าอย่างเดียวมันเป็นสีที่ทำง่ายมากๆนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากทำด้านหลังด้วยอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้แต่บางทีมันก็ค่อนข้างสตริกกี้นิดหนึ่งนะคะเพราะว่าด้านหลังเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้กระจกด้านหลังนะคะกระจกที่รีเฟล็กมาแล้วเราจะเห็นด้านหลังด้วยนะคะแต่ใน รูปภาพหรือว่าวิดีโอที่จะให้ดูนะคะก็จะเป็นสีที่ทำคล้ายๆกับ Money Piece นะคะหรือว่าไฮไลท์ด้านหน้าอย่างเดียวนั่นเองนะคะ